4 เดือนทำทันที ติดตามนโยบายรัฐบาล 4 ด้าน เพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศไทย
ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับทราบในเหตุการณ์ทหารเหยียบทุ่นระเบิดในขณะลาดตระเวนชายแดนก็ได้สั่งกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศได้ประท้วงไปยัง IOT กำชับดำเนินการให้ถึงที่สุดสั่งเร่งช่วยเหลือและรายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับบอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้รับรายงานเหตุการณ์จากกองทัพบกนะฮะกรณีที่มีทหารไทยเหยียบกับระเบิดบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษก็ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บ2นายและได้ดำเนินการส่งตัวเข้าทำการรักษาเรียบร้อยแล้ว โดยนายกรัฐมนตรีมีความไม่สบายใจอย่างยิ่งและได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศและก็กระทรวงกลาโหมพิจารณาประท้วงไปยังคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ IOT เนี่ยโดยจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับทางนี้นายกรัฐมนตรีก็กำชับให้กับทางกองทัพบกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลรักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่และขอส่งกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บริเวณชายแดนพร้อมขอให้รายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งนายกนะคะก็ประกาศนะคะหยุดทุกข้อตกลงกับกัมพูชาไว้ก่อนนะคะ
ซึ่ง
แล้วก็หยุดส่งตัวเชลย 18 คนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเตรียมนะคะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ครับ
เพื่อเยี่ยมนะคะทหารที่บาดเจ็บนะคะแล้วก็ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะในการลงพื้นที่ค่ะ
ศรีสะเกษด้วย